สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แฉเผยเรื่องอีกมุมบีน้ำทิพย์ไฮโซฟลุคมันโป๊ตรงนี้แหละ หลังฟลุคชาดักก่อนหน้านี้นักธุรกิจหนุ่มอสังหาริมทรัพย์ ออกมาเผยความสัมพันธ์บีน้ำทิพย์ยอมรับว่าศึกษาดูใจกันจริง แต่หลังจากเลิกรากับภรรยาแล้ว ปกป้องฝ่ายหญิงไม่ได้แย่งตนมา ล่าสุดในรายการแฉออกอากาศวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งในพิธีกรมดดำคชาภา ได้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ รวมไปถึงเรื่องทั้งหมดว่าหลังจากฝ่ายชายออกมายอมรับความสัมพันธ์กับบีน้ำทิพย์ ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากจากชาวเน็ต ว่าสงสารอดีตภรรยาของไฮโซฟลุค เพราะฝ่ายชาย move on ไวไปหรือเปล่า ลูกเพิ่งคลอดนะ เพิ่งจะสี่เดือนเอง ยังเล็กอยู่เลย ตัวของไฮโซฟลุคก็เลยบอกว่าตัวเขาพร้อมที่จะเป็นพ่อคน เอาจริงๆ ฟลุคไม่ได้มีลูกแค่สองคนนี้ เขาเคยมีลูกมาก่อนแล้วกับภรรยาคนแรกคือน้ำผึ้ง ทายาทสหฟาร์มด้วยสินสอดทองมั่นกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท และยังเป็นสมรสพระราชทาน ซึ่งทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่สุดท้ายความรักของฟลุคและน้ำผึ้งก็เดินมาถึงทางตัน โดยทั้งคู่ได้หย่ากันเงียบๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนตัวฟลุคชลักษณ์นั้นเป็นทายาทเพียงคนเดียวของผู้คร่ำหวอดในวงการอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งหลังจากที่ฟลุคเรียนจบจากต่างประเทศ เจ้าตัวก็กลับมาทำธุรกิจที่บ้านเกิด ด้วยการเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมให้เช่านับพันห้อง รายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท และยังเป็นเจ้าของโครงการ เป็นคนนำเข้านาฬิกาแบรนด์หรู สำหรับกับอดีตภรรยาคนล่าสุดนั้น มีข่าวว่าฟลุคได้แต่งงานโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส และมีลูกด้วยกันอีกสองคน โดยภรรยาคนที่สองเพิ่งจะคลอดลูกคนเล็กไปได้ไม่นาน ก่อนที่ความรักของทั้งคู่จะมาถึงทางตัน และได้ยุติความสัมพันธ์ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จนกระทั่งมีข่าวกับบีน้ำทิพย์ ส่วนประเด็นที่คนแชร์ภาพงานวิวาห์นั้น มดดำเล่าต่อว่า ภาพงานแต่งนั้นไม่ใช่งานแต่งปกติ ที่ต้องแต่งเพราะผู้หญิงท้อง ฝ่ายชายต้องการรับผิดชอบ เป็นงานภายในครอบครัว แต่ไม่ได้มีการเชิญแขก ซึ่งหลังจากเกิดเรื่อง ชาวเน็ตก็ได้ไปให้กำลังใจภรรยาหนุ่มฟลุค หลังเจ้าตัวเพิ่งเปิดเผยภาพลูกชายคนเล็กที่เพิ่งคลอด ด้วยหนึ่งในคอมเมนต์ ก็มีนางแบบสาวจีน่าเดอะเฟส เพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงไปคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วย อดีตภรรยารายล่าสุดนั้นมีเพื่อนอยู่ในวงการบันเทิงหลายราย เป็นสมาคมแม่แม่วงการบันเทิง ที่เมาท์มอยเวลาไปส่งลูกไปโรงเรียน เรื่องมันเลยโป๊ะ มดดำยังเผยเพิ่มเติมว่าอดีตภรรยาหนุ่มฟลุคมีเพื่อนเป็นดาราหลายคน เป็นสาวสกลนคร โดยตอนแรกฝ่ายชายบอกให้ภรรยากลับไปอยู่ที่สกลนคร เพราะสถานการณ์โควิด ปรากฏว่าฝ่ายหญิงกลับมากรุงเทพก็จะพาลูกไปเที่ยวอะไรทำนองนี้ แต่ปรากฏว่ามาถึงก็เจอบีอยู่ในบ้านแล้ว รู้สึกมีพี่เลี้ยงน้อง พี่เลี้ยงเด็กคนไหนไม่รู้โทรไปบอกว่ามีดารามาที่บ้าน สุดท้ายเลยโป๊ะ อย่างไรก็ตามมดดำย้ำว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องที่ตนฟังมาอีกที รอความจริงจากปากของบีน้ำทิพย์ก่อน ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าบีไม่มีนิสัยไปแย่งแฟนใคร และเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว